สวัสดีครับ ผมดีเจต่าย ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ คุยกันทุกวันอาทิตย์ ซึ่งเป็น อี พี ที่ สิบสี่ แล้วนะครับ วันนี้จะพาไปรับชมงานอวแฟร์ สองห้าหกแปด ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาจนถึง สิบเจ็ด สิงหาคม บอกเลยว่างานนี้ถ้าใครได้ไป รับรองว่าจะร้อง ว้าวว้าวว้าวเลยทีเดียว ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับฟังรับชมได้เลยครับ โอ้ คลิปนี้มีแต่เสียงนะครับ อีอีอี
บทความ สัมผัสโลกอนาคตด้วยโสตประสาท การเดินทางผ่านงานอวแฟร์ สองพันยี่สิบห้า บทนำ เปิดประตูสู่การเป็นผู้สร้างแห่งวันพรุ่งนี้ เสียงของความกระตือรือร้นและความหวังดังก้องไปทั่วศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ที่นี่คืองานอวแฟร์ สองพันยี่สิบห้า มหกรรมทางวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของประเทศไทย จัดขึ้นโดยกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรืออว ภายใต้แนวคิดที่ทรงพลังว่า Creator of Tomorrow หรือผู้สร้างแห่งวันพรุ่งนี้ แนวคิดนี้ไม่ใช่เพียงคำขวัญสวยหรู แต่เป็นหัวใจหลักของงานที่เชื้อเชิญให้เราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน นักศึกษา หรือประชาชนทั่วไป ได้ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์อนาคตผ่านการลงมือทำจริง บทความนี้จะเป็นดวงตาและเสียงนำทางให้ท่าน ได้เดินทางสำรวจไปในพื้นที่จัดแสดงอันกว้างขวางกว่า สองหมื่นสามพัน ตารางเมตร เราจะค่อยๆเดินผ่านแต่ละโซน จินตนาการถึงภาพนวัตกรรมที่จัดแสดง สัมผัสถึงแนวคิดเบื้องหลัง และรับฟังเรื่องราวอันน่าทึ่งที่นักวิจัยและนักประดิษฐ์ชาวไทย ต้องการจะสื่อสารกับเรา การเดินทางของเราจะแบ่งออกเป็น เจ็ด โซนหลัก ที่เปรียบเสมือนดินแดนมหัศจรรย์ เจ็ด แห่งแห่งโลกอนาคต ส่วนที่ หนึ่ง Inspire Arena ปลุกแรงบันดาลใจสู่ขั้วโลกและโลกเสมือน โซน A ณ ที่โซนแรกที่เรามาถึงบรรยากาศเต็มไปด้วยความตื่นตาตื่นใจ ที่นี่คือ Inspire Arena ดูแลโดยองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรืออพวช ซึ่งเป็นหน่วยงานที่เชี่ยวชาญในการสร้างแรงบันดาลใจทางวิทยาศาสตร์ให้กับคนไทย หนึ่ง เรือตัดน้ำแข็งซื่อหยวงสอง หรือเฉือหลงสอง สัมผัสจิตวิญญาณแห่งการสำรวจ ตรงหน้าเราคือแบบจำลองของเรือลำมหึมา ชื่อของมันคือซื่อหยวงสอง ซึ่งแปลว่ามังกรหิมะสอง เรือลำนี้ไม่ใช่เรือธรรมดา แต่เป็นเรือตัดน้ำแข็งที่ทรงพลังที่สุดลำหนึ่งของโลก ภารกิจหลักของมันคือการบุกตะลุยผ่าแผ่นน้ำแข็งหนาทึบ ในมหาสมุทรที่หนาวเย็นที่สุด ทั้งขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาการเปลี่ยนแปลงของโลกและค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำแข็ง
ลองจินตนาการถึงเรือเหล็กกล้าขนาดใหญ่ที่สามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์ได้ถึง สอง ลำ มีห้องพักสำหรับเรือและนักวิจัยรวม เก้าสิบ ชีวิต มันคือบ้านและห้องทดลองเคลื่อนที่ท่ามกลางดินแดนที่ห่างไกลและทุรกันดาร ความน่าภาคภูมิใจคือนักวิจัยชาวไทยของเรา เคยได้รับเกียรติให้ร่วมเดินทางไปกับภารกิจสำรวจบนเรือลำนี้ด้วย และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น คือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ เมื่อครั้งที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราช กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนขั้วโลกใต้ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก การจัดแสดงนี้จึงเป็นการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยและจีนที่มีมาอย่างยาวนานถึง ห้าสิบ ปี สอง Techtopia Immersive Experience ดำดิ่งสู่โลกดิจิตอล จัดจากเรื่องราวการผจญภัยในโลกแห่งความเป็นจริงเราจะก้าวเข้าสู่โลกเสมือนจริงที่เรียกว่า Techtopia ที่นี่คือพื้นที่แห่งการเรียนรู้เทคโนโลยีแห่งอนาคตผ่านประสบการณ์ที่สมจริง เด็กๆ และเยาวชนต่างส่งเสียงหัวเราะอย่างสนุกสนานขณะสวมแว่น วี อาร์ หรือ Virtual Reality ที่จะพาพวกเขาทะลุมิติเข้าไปในโลกดิจิตอล ภายในโลกเสมือนจริงนี้พวกเขาจะได้เรียนรู้เรื่องราวที่ซับซ้อนอย่างปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ ที่เปรียบเสมือนสมองกลที่เรียนรู้ได้ ยานยนต์ อี วี ที่ขับเคลื่อนอย่างเงียบเชียบด้วยพลังงานสะอาด และเซมิคอนดักเตอร์ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ขนาดจิ๋วที่เป็นหัวใจของอุปกรณ์ไฮเทคทุกชนิด การเรียนรู้ที่นี่ไม่ใช่การท่องจำ แต่คือการรู้สึกและสัมผัสผ่านเทคโนโลยี Immersive ที่ทำให้ทุกอย่างดูเหมือนเกิดขึ้นจริงรอบตัวเรา โซนนี้ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยบริหารและจัดการทุน ด้านการพัฒนากำลังคน และทุนด้านการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษา การวิจัย และการสร้างนวัตกรรม หรือบพค ซึ่งมีเป้าหมายในการสร้างบุคลากรที่เชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ ให้กับประเทศ โซนที่ สาม Learning Rate ทดลองสนามสอบแห่งอนาคต โซน B เราเดินทางมาถึงโซนที่ สอง ที่ตรงนี้บรรยากาศจะจริงจังขึ้นเล็กน้อย แต่ก็แฝงไปด้วยความตื่นเต้นสำหรับน้องๆนักเรียน โซนนี้มีชื่อว่า Learning Rate และผู้ดูแลคือที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย หรือทปอ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่นักเรียนทุกคนรู้จักกันดีในนามผู้จัดสอบ ที ซี เอ เอส สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในโซนนี้คือการจำลองสนามสอบ ที ซี เอ เอส ในรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า ซี บี ที หรือ Computer Based Test นั่นคือการสอบที่ไม่ต้องใช้ดินสอและกระดาษอีกต่อไป ทุกอย่างจะทำผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ ลองจินตนาการถึงห้องสอบที่เงียบสงบ มีเพียงเสียงคลิกเมาส์และเสียงคีย์บอร์ดเบาๆ ผู้เข้าชมงานสามารถลงทะเบียนเพื่อทดลองทำข้อสอบเสมือนจริงได้ถึง สาม วิชาคือ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ เมื่อทำเสร็จระบบจะทำการตรวจและส่งผลคะแนนกลับไปยังอีเมลของเราทันที นี่คือการเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนได้คุ้นเคยกับระบบการสอบแห่งอนาคต ที่จะช่วยลดการใช้กระดาษและเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการสอบให้รวดเร็วยิ่งขึ้น
ส่วนที่ สี่ Innovator Playground สนามเด็กเล่นของนักสร้างสรรค์ ส่วนที่ สี่ นี้มีชื่อว่า Innovator Playground ซึ่งเป็นพื้นที่ที่หน่วยงานราชการต่างๆ มารวมตัวกันเพื่อแสดงให้เห็นถึงการใช้นวัตกรรมในการพัฒนาประเทศ กิจกรรมเด่นของโซนนี้คือการเล่นบอร์ดเกม ที่จำลองการแก้ปัญหาต่างๆ ในกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกรุงเทพมหานคร และสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ลองนึกภาพว่าเรากำลังนั่งล้อมวงอยู่รอบกระดานเกมขนาดใหญ่ ที่จำลองแผนที่กรุงเทพ ผู้เล่นจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆ เช่น ปัญหารถติด การจัดการป้ายรถเมล์หรือปัญหาแท็กซี่ปฏิเสธผู้โดยสาร การตัดสินใจของผู้เล่นจะส่งผลต่อสถานการณ์ในเกม แนวคิดเบื้องหลังบอร์ดเกมนี้มาจากแอปพลิเคชันที่มีอยู่จริงอย่าง Traffy Fondue ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ใช้ในการรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน และสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปแก้ปัญหาอย่างรวดเร็ว มันคือการย่อส่วนการบริหารจัดการเมืองมาไว้ในรูปแบบของเกมที่สนุกและให้ความรู้ โซนที่ ห้า Living with Water เรียนรู้ที่จะอยู่กับน้ำ โซนที่ ห้า นี้เราจะมาทำความเข้าใจกับน้ำซึ่งเป็นทั้งแหล่งชีวิต และภัยพิบัติที่สำคัญของประเทศไทย ที่นี่คือโซน Living with Water นำเสนอโดยสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ หรือสสน หน่วยงานนี้ถือกำเนิดขึ้นหลังเหตุการณ์มหาอุทกภัยครั้งใหญ่ในปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีภารกิจสำคัญในการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับน้ำทั้งหมดของประเทศ หัวใจของโซนนี้คือแอปพลิเคชัน Thai Water ลองจินตนาการถึงแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือที่สามารถบอกข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับน้ำได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำในเขื่อน ปริมาณฝนที่กำลังจะตก หรือแม้แต่อุณหภูมิอากาศ โดยข้อมูลเหล่านี้ได้ถูกรวบรวมมาจากหน่วยงานภาครัฐกว่า ห้าสิบสี่ แห่งทั่วประเทศ แล้วนำมาวิเคราะห์และแสดงผลให้เข้าใจง่าย เพื่อให้ทั้งภาครัฐและประชาชนสามารถเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมหรือภัยแล้งได้อย่างทันท่วงที นี่คือนวัตกรรมที่ใช้ข้อมูลขนาดใหญ่เพื่อปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของคนไทย ส่วนที่ หก Frontier Hub สัมผัสเศษเสี้ยวจากอวกาศ เราเดินทางมาถึงหนึ่งในโซนที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของงาน ที่นี่คือ Frontier Hub ที่รวมนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญในสาขาที่ล้ำสมัยที่สุดมาให้ความรู้กับเรา สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเราแม้จะมีขนาดเล็กแต่มีความสำคัญต่อมนุษยชาติอย่างมหาศาล นั่นคือตัวอย่างชิ้นส่วนจากดาวเคราะห์น้อยริวงู ที่จะแสดงให้เราได้ชมอย่างใกล้ชิด ดรมติพลตั้งมติธรรมจากสถาบันดาราวิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรือสดร เป็นผู้ให้ข้อมูลว่าชิ้นส่วนสีดำขนาดจิ๋วนี้มีความพิเศษอย่างยิ่ง เพราะมันเป็นชิ้นส่วนใต้พื้นผิวของดาวเคราะห์น้อยชิ้นแรกที่มนุษย์เคยเก็บกลับมายังโลกได้สำเร็จ ภารกิจนี้สำเร็จได้ด้วยยานอวกาศฮายาบุสะ สอง ของประเทศญี่ปุ่น ที่เดินทางไกลร้อยล้านกิโลเมตรไปยังดาวเคราะห์น้อยริวงู และใช้วิธียิงกระสุนลงไปบนพื้นผิวเพื่อสร้างหลุม แล้วจึงเก็บตัวอย่างที่อยู่ลึกลงไปซึ่งเป็นสสารที่บริสุทธิ์ และไม่เคยถูกเปลี่ยนแปลงโดยสภาพแวดล้อมในอวกาศ ดาวเคราะห์น้อยริวงูนี้เป็นดาวเคราะห์น้อยประเภท สี่ ซึ่งหมายถึงมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลัก นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันคือวัตถุที่คงสภาพดั้งเดิมตั้งแต่ยุคแรกเริ่มของระบบสุริยะ เมื่อ สี่ หมื่นหกพัน ล้านปีก่อน การศึกษาชิ้นส่วนนี้อาจทำให้เราค้นพบสารประกอบอินทรีย์ ที่เป็นต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตบนโลกของเราก็เป็นได้ นี่คือการสัมผัสอดีตอันไกลโพ้นของจักรวาล ผ่านวัตถุชิ้นเล็ก ๆ ที่อยู่ตรงหน้าเรา โซนที่ เจ็ด จี ไอ เอส ดี เอ ดวงตาของไทยในอวกาศ การเดินทางของเรามาถึงโซนสุดท้ายที่จะพาเรามองย้อนกลับมาจากอวกาศ เพื่อดูแผ่นดินไทย ที่นี่คือโซนของ จี ไอ เอส ดี เอ หรือสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ เราจะได้เห็นแบบจำลองของห้องปฏิบัติการควบคุมดาวเทียม หรือ Satellite Operation Lab ที่มีจอภาพขนาดใหญ่แสดงข้อมูลและสถานะของดาวเทียมที่โคจรอยู่รอบโลก ดาวเทียมเหล่านี้เปรียบเสมือนดวงตาของไทยในอวกาศ คอยถ่ายภาพและส่งข้อมูลกลับมายังพื้นโลก ไม่ว่าจะเป็นดาวเทียม ที ออส หนึ่ง ที ออส สอง หรือ ที ออส สอง เอ ที่น่าภาคภูมิใจเพราะเป็นดาวเทียมที่ผลิตในประเทศไทย ภาพจากดาวเทียมเหล่านี้มีความละเอียดสูงมาก สามารถมองเห็นวัตถุบนพื้นโลกได้ชัดเจนกว่าแผนที่ที่เราคุ้นเคยอย่าง Google Map เสียอีก นอกจากนี้ยังมีการแสดงโมเดลที่น่าสนใจซึ่งจำลองวัตถุต่างๆ ที่โคจรรอบโลก โดยแยกเป็นดาวเทียมที่ยังใช้งานอยู่ ซึ่งแสดงด้วยสีเขียว และขยะอวกาศ ซึ่งแสดงด้วยสีแดง เพื่อสร้างความตระหนักถึงปัญหาขยะในอวกาศที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อีกทั้งยังมีระบบพยากรณ์อากาศในอวกาศ ซึ่งคอยติดตามปรากฏการณ์บนดวงอาทิตย์ เช่น จุดดับหรือ sunspot หรือการลุกจ้า หรือ solar flare ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อระบบสื่อสารและดาวเทียมของเราได้ บทสรุป ก้าวต่อไปสู่วันพรุ่งนี้ การเดินทางของเราตลอดทั้ง เจ็ด โซนในงาน อวแฟร์ สองพันยี่สิบห้า ได้สิ้นสุดลงแล้ว แต่แรงบันดาลใจและความรู้ที่ได้รับก็ยังคงอยู่กับเราต่อไป งานนี้เป็นมากกว่าการจัดแสดงเทคโนโลยี แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของคนไทยในการสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่ออนาคตที่ดีกว่า ตั้งแต่การสำรวจขั้วโลกไปจนถึงห้วงอวกาศอันไกลโพ้น จากการแก้ปัญหาในเมืองใหญ่ จนถึงการจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศ ภายในงานยังมีกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปให้ได้ลงมือทำ เวทีเสวนาให้ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ ไปจนถึงมินิคอนเสิร์ตเพื่อความผ่อนคลาย
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวที่ได้นำเสนอให้กับทุกท่านที่ได้ฟังกัน หวังว่าคงจะสนุกกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของดีเจต่ายก็อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เพราะจะได้รับคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ